หน้าหนาว ตะวันลับขอบฟ้าเร็วกว่าทุกฤดู ปีนี้ก็เช่นกัน ข้าวยังขึ้นลานไม่หมดเลย เกี่ยวข้าวยังไม่ทันได้งานมากเท่าไหร่ก็มืดค่ำเสียก่อน นางลี เงยหน้ามองดวงตะวันสีส้มค่อยๆคล้อยต่ำ ใกล้ลับทิวไม่ลงเรื่อยๆ สีหน้าไม่สู้ดีนัก เหมือนฉุกคิดอะไรขึ้นมาได้ แล้วบอกกับหลานสาวสองคน จ๋ากับนก ว่าเก็บของกลับบ้าน ได้เวลาแล้วล่ะ สองพี่น้องรีบเอาเคียวในมือ ไปซ่อนไว้ใต้พาดข้าวที่วางไว้กลางนา พรุ่งนี้จะได้กลับมาเกี่ยวต่อ ทุกวันเสาร์อาทิตย์จ๋ากับนกจะมาเกี่ยวข้าวช่วยนางลีผู้เป็นน้าสาว ลมหนาวยามเย็นโชยมาแตะผิวเบาๆ แต่รู้สึกสะท้านได้เหมือนกัน นกรีบหิ้ววิทยุทรานซิสเตอร์ขึ้นมาแนบไว้กับหู เดินไปฟังเพลงไปด้วย จังหวะเดียวกันก็สาวเท้าให้ทันนางลีกับจ๋าที่เดินนำหน้าไปก่อนแล้ว ระหว่างทางจากทุ่งนาไปถึงบ้าน ห่างกันประมาณหกกิโลเมตร ต้องเดินผ่านป่าที่รกทึบ ต้นไม้สองข้างทางยืนทึบเงียบ ไร้เสียงนก หรือแม้แต่จักจั่น แสงอาทิตย์สุดท้ายลับยอดไม้ ทิ้งเพียงเงาไล่สีเทาๆที่คืบคลานคลุมดินไปทั่วทุกทิศ และทันใดนั้น นางลีหยุดเดินกระทันหัน หันหน้ามาบอกกับหลานสาวทั้งสองว่า เวลาเดินผ่านดอนเจ้าจ้ำ ถ้าเห็นอะไร ห้ามทักเด็ดขาดนะ ให้รีบเร่งฝีเท้าให้ไวที่สุด ห้ามหันไปมองเด็ดขาด วันนี้วันพระใหญ่ขึ้นสิบห้าค่ำ สองพี่น้องพยักหน้ารับคำ ลมเย็นวูบหนึ่งพัดมาปะทะแผ่นหลังของนก เธอรู้สึกสะท้าน แต่ไม่เอ่ยอะไร แค่เร่งฝีเท้าตามคำสั่งของน้า ระยะใกล้จะถึงดอนเจ้าจ้ำเข้าไปทุกก้าว ทั้งสามคนน้าหลานเห็นแสงเรืองรอง เปล่งรัศมีอยู่ลิบๆประมาณสองร้อยเมตร ยิ่งเดินเข้าไปใกล้ แสงนั้นก็ยิ่งจ้า ราวกับมีใครเปิดไฟแสงสีทองทิ้งไว้กลางป่า แต่ที่นี่ไม่มีไฟ ไม่มีบ้าน ไม่มีผู้คน สิ่งที่เปล่งแสงอยู่ท่ามกลางความมืดเงียบ จึงไม่อาจจัดเป็นสิ่งปกติ ลักษณะของแสงนั้นตกลงบนพื้นระยิบระยับวูบวาบ คล้ายแสงหิ่งห้อยตัวโตๆนับพันตัวรวมกัน มันไม่กระพริบเหมือนหิ่งห้อย แต่กลับมีจังหวะการวูบไหวที่ช้า หนักแน่น และน่าพรั่นพรึง ทำให้เขตพื้นที่ดอนเจ้าจ้ำ สว่างไสวเรืองรองไปทั่วบริเวณ แม้ไม่มีเสียง แต่กลับเหมือนบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ภายใต้แสงนั้น ลมหนาวพัดแรงขึ้น หอบเอาใบไม้ที่ร่วงบนพื้นดิน วิ่งกรูเข้ามาทางด้านหลังของคนทั้งสาม เหมือนแรงลมหอบเอาเงาเร้นลับบางอย่างตามมา นกกับจ๋าดึงชายเสื้อของนางลีไว้แน่น ขาแข้งเหมือนถูกดึงไว้ ยิ่งรีบเดินยิ่งเหมือนย่ำอยู่กับที่ นกหน้าซีดเผือด สายตาชำเลืองมองแสงสีทองที่หยาดย้อยลงสู่พื้น ราวกับมีมนต์สะกดบางอย่าง มือหนึ่งกำหูวิทยุไว้แน่น อีกมือไม่ยอมปล่อยจากชายเสื้อของน้าสาว เสียงเพลงในวิทยุเริ่มขาดหาย สะดุดเหมือนถูกรบกวนด้วยเสียงจางๆที่ไม่ใช่เสียงคน ในแสงสีทองนั้น นกเหมือนเห็นเงาเคลื่อนไหวช้าๆอยู่ข้างใน แต่ไม่กล้าบอกใคร เธอกลัวว่าถ้าเอ่ยปากเมื่อไหร่ บางอย่างจะรู้ว่าเธอมองเห็น ในที่สุด ทั้งสามคนก็เดินพ้นเขตป่าดอนเจ้าจ้ำออกมาได้ นกนั้นแทบร้องไห้ ตั้งแต่เกิดมา เธอไม่เคยเห็นอะไรที่น่าขนลุกเช่นนี้มาก่อน เธอเคยได้ยินนาเล่าให้ฟังว่า ทุกวันพระจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ทุกคนในละแวกนี้จึงหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านดอนเจ้าจ้ำในวันพระ หรือถ้าจำเป็นก็จะไม่เดินผ่านช่วงที่ตะวันลับฟ้าแล้ว เหมือนกับทั้งสามคนที่เพิ่งผ่านค่ำคืนแห่งแสงสีทองนั้นมาหมาดๆ และไม่มีใครพูดถึงสิ่งที่เห็นอีกเลย แต่ไม่มีใครกล้าลืม เพราะดอนเจ้าจ้ำแห่งนี้อยู่คู่กับลูกหลานจากรุ่นสู่รุ่นมาจนถึงทุกวันนี้